เวลา 19:24 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้พลตรีจิราวัฒน์จุลากุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 นายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลรายงาน นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเดชวิมลสุมาวงศ์อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 พลตรีสืบสกุลบัวระวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 พลตำรวจโทประจวบวงสุข ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 กราบบังคมทูลเชิญเสด็จรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกองพลทหารราบที่ 7 ทุ่งยั้งทัพ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยตลอดสองข้างทางมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ถึงยังกองพลทหารราบที่ 7 ทุ่งยั้งทัพ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีล จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 7 และรองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 7 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก ในการนี้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายคำจารึกพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นพระบรมรูปทรงสะพายพระแสงดาบด้านพระปฤษฎางค์ทรงม้าศึกประจำพระองค์ตรวจตราที่ตั้งค่ายทหารทัพหลวงณทุ่งยั้งทัพทำด้วยโลหะบรอนซ์สำริดขนาดความกว้าง 2.1 เมตร ยาว 5.35 เมตร สูง 7.35 เมตร น้ำหนัก 10 ตัน มีนายธวัชชัยศรีสมเพชรเป็นช่างผู้หล่อปั้น จัดสร้างเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีความสัมพันธ์กับพื้นที่ตั้งหน่วย ที่ได้กำหนดฉายาพื้นที่ตั้งกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ให้สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ว่าทุ่งยั้งทัพ และเทิดพระเกียรติรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติ อีกทั้งเป็นสถานที่เคารพสักการะของกำลังพล ประชาชนทั่วไป ตลอดจนเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ อันมีคุณค่ายิ่งต่อไป ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองพลทหารราบที่ 7 ทุ่งยั้งทัพอำเภอแม่ริมในครั้งนี้ มีราษฎรมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดสองฝั่งถนนที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน ทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสทพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญซึ่งต่างปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์และแย้มพระสวนให้แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จขณะที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านอย่างช้าๆทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ออกให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์กับพิมเสนน้ำและให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 20:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณียังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่โดยมีข้าราชการและประสบกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนโดยประสบกนิกรต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ จากนั้นประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต